คดีนี้ไปดูเพื่อนรักหักเหลี่ยมเพื่อน โอ้โห แจม
สวัสดีครับ ผมนายชัชวาลชุมชัย อาสาสมัครตำรวจสถานีภูธรบางปู มีผู้ชายชวนเพื่อนไปเที่ยวบ้าน
โอ้ยร้อนนะเพื่อน
เปิดแอร์ให้
ในคนซ้ายเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านครับชวนเพื่อนซีมาเที่ยวบ้านก็ปกตินะ
เออ เฮ้ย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 เขาว่าข้ามาบ้านเองบ่อยนะเว้ย แต่ไม่เคยเห็นเลยอะนาฬิกาใครวะอุ้ยสวยอะสวยมากเลยอะ
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้นาฬิกาพ่อข้า
อ๋อมีหน้าล่ะคลาสสิกเชียวสวยอ่ะ
นี่เขามีตั้งเยอะแยะอันนี้จิ๊บจอยนี่ในตู้นี้มีชั้นสองอีกนะมีเยอะแยะเลยแกจะเห็นได้ไงเขาเพิ่งซื้อตู้มาใส่ใหม่เนี่ยข้าบอกให้นะหายไปเรือนสองเรือนอ่ะพ่อข้าเขาไม่รู้หรอก
โอ้
เออเยอะเกินเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวไปเอาน้ำให้กิน
เออ
เยอะขนาดนั้น
โอ้ หายไปเรือนสองเรือนยังไม่รู้ ยิ่งเรือนเดียวยิ่งไม่รู้
อ่ะเฮ้ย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 ก็ไม่ได้แปลว่าหายไปกับแกไอ้บ้าโอ้ชวนกันมาเที่ยวขโมยของพ่อเขาซะแล้วเพื่อนรักซะด้วยก็ไม่สงสัยเลยครับจนกระทั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน เอ็งชวนข้ามาโรงพักทำไมวะ
อ๋อมาเป็นเพื่อนข้าหน่อยพอดีว่านาฬิกาพ่อข้าหายอ่ะแล้วตำรวจเขาโทรมาแจ้งว่าเขาเจอตัวแล้ว เพราะไอ้คนที่มันขโมยอ่ะมันดันไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แปลว่าแกขโมยของเขาแล้วแล้วแกไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กให้คนเห็นกันทั้งโลกเลยเหรอ
เฮ้ยข้านึกได้ว่ะเพื่อนเดี๋ยวข้ามีธุระเดี๋ยวข้ากลับมาเพื่อน
เดี๋ยวไหนๆก็มาถึงแล้วอยู่เป็นเพื่อนข้ากูเข้าไปกับข้าก่อนเดี๋ยวธุระเดี๋ยวค่อยไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้ยละ
โอ้ยมีธุระแป๊บเดียวแป๊บเดียวไป
ไม่ทันแล้วถึงตำรวจแล้ว
นั่งเป็นเพื่อนก่อน นั่งเป็นเพื่อนก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ สวัสดีครับคุณตำรวจตกลงจับคนขโมยนาฬิกาได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่น
นี่ไงครับ Facebook ของคนขโมยเขาโพสต์ไว้อย่างนี้ครับ
นั่นอยู่ต่อหน้าเลย
โอ้เป็นไง
มีอวดดูมันโพสต์ลงไปได้ไงครับคนเห็นทั้งบ้านทั้งเมืองภาพนี่ชัดคู่ของกลางด้วยโอ้ยแกขโมยของเข้ามาเลยเฮ้ย
นี่เอ็งขโมยนาฬิกาพ่อข้าเหรอวะเฮ้ยเอ็งทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ตอนแรกข้าว่าก็ทำไม่ได้หรอกจนเองบอกว่า หายไปสักเรือนสองเรือนพ่อเองก็ไม่รู้หรอกข้าก็เลยลองดู
โอ้โหไอ้เป็ดดูมันพูดเผื่อเขาไม่รู้ว่างั้นไอ้บ้าไอ้หน้าด้าน
เฮ้ยว่าแต่เขารู้ได้ไงวะ
โอ้ย เอาคืนมาเลยคืนมาเลย
ไม่มีแล้วอ่ะคืนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ข้าขายไปแล้ว
โอ้
เอ้ยเองจะว่าไงเพื่อนนี่เพื่อน ดูนะเราเป็นเพื่อนรักกันมานานแล้วนุ้ยนะเองจะทำไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ไง
ไอ้เพื่อนนี่เพื่อนนะเพื่อนรักกันนะเว้ย
เออก็
เพื่อนน่ะใช่นะแต่เพื่อนขี้ขโมยแล้วไม่รู้จักคิดด้วยเนี่ยไม่น่าคบอย่างยิ่งไอ้บ้าบอขโมยของเขาก็ว่าชั่วแล้วยังเอาไปอวดลงใน Facebook อีกคนเดี๋ยวนี้ชอบทำอะไรแบบนี้มันโง่หรืออะไรวะ
พอไปเที่ยวบ้านเหลือบไปเห็นนาฬิกาใครเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็เลยตอบไปว่าของพ่อแต่คนนี้ก็หยิบใส่กระเป๋าเขาก็ได้ถ่ายรูปลงเฟซไอ้เจ้าของเขาก็ได้ไปแจ้งความไว้แต่ทีเนี้ยเขาก็ได้ไปเจอในเฟซว่าเฮ้ยเนี่ย นาฬิกาของพ่อนี่หว่าก็เลยได้ไปตามจับกุม
เพื่อนพูดถูกนะ หายไปเรือนสองเรือนเขาไม่รู้จนแกโพสต์ลงเฟซนี่แหละ ถามจริงกินหญ้ายี่ห้ออะไรเป็นอาหาร
ขอขอบคุณคุณชัชวาลชุมชัยอาสาสมัครตำรวจชุมชนสภ.บางปูจังหวัดสมุทรปราการเจ้าของเรื่องขโมยของพ่อเพื่อน